ช่องไฉไลนิยายจบในตอน เขียนโดยแมน พากย์เสียงโดยไฉไล เรื่องครอบครัว คุณพายุชายหนุ่มอายุ 30 ปี สวมเสื้อคอเต่าสีขาว กำลังเป็นคุณพ่อมือใหม่ คุณทีชายหนุ่มวัยอายุ 32 ปี แต่งสูทเป็นความอบอุ่น ในเวลาเดียวกันเป็นคู่ชีวิตของคุณพายุ น้องภูเด็กชายวัย 3 ขวบ ร่าเริง แจ่มใส หัวเราะเก่ง ชอบถือของเล่นอยู่ในมือตลอดเวลา ทีได้พูดว่าดูสิ แค่เห็นเจ้าตัวเล็กยิ้มแบบนี้ ความหนาวแค่ไหนก็ไม่ทำให้ร่างกายฉันได้เย็นได้เลย ฉันรักเด็กคนนี้มาก คุณพายุได้หัวเราะเบาๆ เขาเพิ่งเรียนรู้คำใหม่ในวันนี้นะคุณ หิมะไง หันไปพูดกับลูก ภูจ๋า หิมะ หิมะ น้องภูหัวเราะกิ๊ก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  หิมะ หิมะ เย็นเย็นเย็น คุณทีบอกว่าเก่งมากลูก เดินมานั่งข้างๆ และเอาผ้าห่มคลุมให้ทั้งสองคน นี่ไงผ้าห่มของเรา ครอบครัวอบอุ่นที่สุดในโลก พายุได้พูดว่าจำได้ไหมเมื่อ2 ปีก่อน ตอนที่เรายังอยู่ห้องเล็กๆ ห้องเช่า ไม่มีเครื่องทำความร้อน ดีๆแบบนี้เลย คุณทีบอกจำได้สิครับ ตอนนั้นหิมะตกหนัก แต่เราต้องนั่งกอดกันใต้ผ้าห่มผืนเดียว แต่ก็เพราะวันนั้นแหละ ที่ฉันรู้ว่าบ้านไม่ใช่แค่สถานที่ แต่คือคนที่นั่งข้างๆกับเราไง น้องภูหัวเราะพลางเอาตุ๊กตาหมีแตะหน้าพายุ ป๊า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  จุ๊บหมี จุ๊บหมี พายุทำท่ารับจุ๊บจากตุ๊กตา พายุได้บอกว่าหมีจุ๊บ ป๊าป๊ารับแล้วครับ ทีได้หัวเราะพลางยื่นแก้วโกโก้อีกใบให้กับพายุได้ดื่ม ดื่มสิ จะได้อุ่นขึ้น คืนนี้อากาศหนาวกว่าทุกคืนเลยนะ แต่ฉันว่าความอบอุ่นของเราน่าจะพอให้ละลายหิมะได้ทั้งเมืองไปเลยละ พายุได้มองหน้าและพูดเบาๆว่าขอบคุณนะสำหรับทุกๆอย่าง สำหรับบ้านหลังนี้ สำหรับครอบครัวเราแบบนี้ ทีได้ยิ้มและจับมือพายุไว้แน่น ไม่ต้องขอบคุณหรอก เพราะฉันต่างหากที่ได้ของขวัญที่ดีที่สุด แล้วหันไปมองน้องภูที่กำลังง่วงนอน น้องภูหลับพิงอกพายุเสียงดนตรีอ่อนโยนเริ่มขึ้น พายุได้พูดว่าคืนนี้หิมะตกสวยจัง ใช่ครับ และฉันก็อยากให้ทุกคืนของเราได้สวยแบบนี้ตลอดไป และตลอดกาลนะ ครอบครัวของเราจะเป็นครอบครัวที่แข็งแรงและอบอุ่นอย่างนี้เสมอ และนี่ก็คือความหมายของคำว่าครอบครัว